นักโชว์มีกี่ประเภทครับวิดีโอนี้นะครับอาจารย์ทำเป็นซีรีส์นะครับเกี่ยวกับนักโชว์ซึ่งก่อนหน้านี้จะพูดถึงว่าคุณเป็นนักโชว์หรือเปล่าและนักโชว์เป็นยังไงถูกไหมครับถ้าคุณเป็นนักโชว์อาจารย์จะบอกระดับของนักโชว์ให้มีทั้งหมดหกระดับด้วยกันระดับที่หนึ่งง่ายมากคือโชว์ศิลปะใส่เสื้อผ้าปกติถูกไหมครับนั่นง่ายระดับที่สองถอดเสื้อผ้าแต่ใส่กางเกงในกางเกงว่ายน้ำบิกินี่เซ็กซี่ถูกไหมครับถ่ายกันเยอะแยะตามชายหาดอะไรเกือบจะเห็นอยู่แล้วถูกไหมครับระดับที่สองคือชอบโชว์แบบนั้นระดับที่สามคราวนี้โชว์ละนะครับโชว์จริงละแต่ไม่เห็นหน้านี่ระดับที่สามโชว์จริงแล้วนะไม่เห็นหน้ายังปิดหน้าอยู่ยังอายอยู่ระดับที่สี่ทั้งตัวเลยคราวนี้เห็นหน้าเลยทั้งตัวเลยนะครับระดับที่สี่อันนี้ง่ายเนาะ อันนี้ง่ายต้องใจถึงมากอเมริกาต่างประเทศเขามีกฎหมายคุ้มครองประเทศไทยไม่มีระดับที่ห้านะครับเริ่มมีกิจกรรมกับตัวเองนะครับกับตัวเองนะคนอื่นไม่ได้นะนั่นไม่ได้นักโชว์กับตัวเองมีกิจกรรมละแล้วก็ทั้งเห็นหน้าทั้งไม่เห็นหน้าได้หมดเรามีบางคนก็ชอบคอถูกไหมครับชอบคอนะครับอ่าบางคนก็แค่ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอนั่นคือการมีกิจกรรมกับตัวเองระดับที่ห้าระดับที่หกสุดๆละของนักโชว์คืออะไรครับเรียกเขามาดูเลยนั่งเป็นกลุ่มเลยแล้วก็โชว์นั่นเองอันนั้นคือระดับสูงสุดละ ในอเมริกาเองบางคนอาจจะสับสนกับคำว่า stripper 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 เนี่ยคือเป็นคนที่แก้ผ้าโชว์เราเห็นในหนังเยอะแยะถูกไหมครับแต่อันนั้นก็อาจจะมีระดับความเป็นนักโชว์อยู่บ้างแต่บางครั้งเป็นหน้าที่การงานเขาด้วยนะครับมันก็อาจจะคาบเกี่ยวกันแต่นักโชว์จริงๆแล้วเนี่ยเขาจะไม่พูดถึงเงินมันพูดถึงความชอบจริงๆในอเมริกาจะเรียกตรงนี้ว่า exhibitionist exhibitionist คนประเภทนี้คือโชว์ทั้งตัวแล้วก็ไปร่วมกิจกรรมตัวต่อตัวหรือว่าเป็นกลุ่มเป็นอะไรแล้วโชว์แบบนั้นเลยเขาชอบแบบนั้นมีเทศกาลในอเมริกาเยอะมากซึ่งเราไปเราแก้ผ้าหมดเลยนะนี่คือนักโชว์ระดับที่หกนั่นเองงั้นแล้วอาจารย์โทนี่นะครับทำซีรีส์ตรงนี้เพื่อทำความเข้าใจนะครับของชุมชนคนไทยซึ่งคิดว่าตัวเองเป็นนักโชว์เราทำอย่างถูกต้องอย่างสร้างสรรค์และขอบเขตอย่ารบกวนตัวเองและรบกวนคนอื่นและสังคมนั่นเองโอเคนะครับครับสวัสดีครับ